Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 4 on holiday in the topic of Present Simple and Past Simple, sorry. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 on holiday แต่วันนี้เราจะเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง present simple and past simple เพราะว่าในคลิปที่ผ่านมานั้นเราเรียนแค่เรื่อง past simple tense ไปเท่านั้น So today we gonna use notebook and also workbook. So prepare yourself before we get started. วันนี้เราจะใช้สมุดและใช้หนังสือแบบฝึกหัดเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนเข้าสู่การเรียนค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Amazing Animals และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Amazing Animals นะคะ และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนนั่นเองค่ะ Lesson plan นะคะ Number one, words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าใช่ไหมคะ หรือว่าสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ Today we gonna change about topic. วันนี้มีการเปลี่ยนแปลง topic เล็กๆ น้อยๆ นะคะ คือการใช้ present simple tense และ past simple tense ค่ะ เป็นไวยากรณ์นะคะ And number three, writing การฝึกการเขียนค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนไปในเรื่อง was, weight and lived หมดนี้ทั้งหมดนี้นะคะ อย่าลืมว่า was หรือ were ด้วยเป็น verb to be เป็นกริยาช่องที่ 2 weight พอเติม ed เข้ามาก็เป็นเรื่องของน้ำหนักเป็นกริยาช่องที่ 2 เช่นกัน lived เติม ed ก็เป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ ถ้าเติม ed คือกริยาช่องที่ 2 เหมือนที่แจ้ง ถ้าเป็นกริยาช่องที่ 2 นั่นหมายถึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทบทวนกันก่อน อันนี้ไม่ต้องจดแล้วนะคะ หลักการใช้ was ค่ะ was แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ เป็น verb to be ช่องที่ 2 ใช้บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เช่น เหมือนเดิม Dino was on earth 145 million years ago คำว่า ago แปลว่าผ่านมาแล้ว ago แปลว่าผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือไดโนเคยอาศัยอยู่บนโลกมาแล้ว 145 ล้านปีค่ะ มีคำแสดงถึงระยะเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตต้องใช้กริยาช่องที่ 2 นะคะ หลักการใช้คำว่า weigh น่าจะง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่า weigh เติม ed ด้วยแปลว่าน้ำหนักก็คือหนักเท่าไหร่ เป็นกริยาช่องที่2ที่ใช้บ่งบอกถึงน้ำหนักของสิ่งสิ่งนั้น ที่เขาอยู่ในอดีต เช่นคำว่าไดโนอย่างเงี้ยค่ะ ถึงไม่มีการระบุระยะเวลาแต่นักเรียนก็รู้ว่าไดโนก็มาจากคำว่าไดโนเสาร์คือไดโนเสาร์ แน่นอนปัจจุบันเราไม่มีไดโนเสาร์แล้ว เพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องของน้ำหนักที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ Dino weighed about 40,000 kilograms ไดโนหนักอยู่ที่ 40,000 กิโลกรัมค่ะ หลักการใช้ lived lived แปลว่าอาศัยอยู่ เป็นกริยาช่องที่2เหมือนกัน เพราะเติม ed ใช้บรรยายถึงการอาศัยในตอนอดีต เช่น Dino lived in the Jurassic period. Jurassic period period แปลว่าระยะเวลาก็คือระยะเวลาของยุคไดโนเสาร์ ยุคไดโนเสาร์เป็นยุคในอดีตไม่ใช่ยุคในปัจจุบัน นั่นหมายถึงไดโนอาศัยอยู่ในยุคไดโนเสาร์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้กริยาช่องที่2ค่ะ โอเค guys ก่อนจะไปเรียนเรื่อง present simple tense นะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันก่อน Open your workbook on page number 38. Open your workbook on page number 38 and look at number 1 วันนี้มาทำ puzzle กันก่อนนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า find seven words about animals. Find seven words about animals. หาคำที่เกี่ยวกับสัตว์ให้ได้ 7 คำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มีการตรวจความเรียบร้อยนะคะ เตรียมสีขึ้นมาหรือว่าทำงานให้เรียบร้อยก็ได้ มาดูคำที่ 1 ก่อนค่ะ ครูแพรจะทำเป็นแนวตั้งก่อน across นะคะ ตัวที่ 1 ก่อน mammoth จำได้ไหมคะ mammoth M A M M O T H mammoth mammoth เนาะ Number two whale whale W H A L E whale ตัวอะไรนะคะ ปลาวาฬนะคะ เขียนแปลลงไปด้วยนะคะ Next lion lion L I O N lion สิงโตค่ะ Next dinosaur dinosaur D I N O S A U R dinosaur ไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ Zebra zebra Z จริงๆนักเรียนชอบว่า Z ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเป็น Z E B R A zebra ม้าลายค่ะ ต่อตัวนี้จำได้ไหม emu emu E M U emu นกอีมูนั่นเอง ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่ครบ7เลยจำได้ไหม camel camel C A M E L camel ตัวอะไรคะ camel จำได้ไหม อูฐนะคะ พอหอมปากหอมคอเป็นการ starting เป็นการเริ่ม โอเค next. We are still in the page number 38 and look at number 2 เรายังคงอยู่ในหน้าที่ 38 นะคะ และให้ดูไปที่ข้อ 2 ใหญ่ นักเรียนจะเห็นเลยว่ามี how many animals are there in your workbook? มีสัตว์อยู่กี่ตัวคะ There are three animals ใช่ไหมคะ ก็จะมี a mammoth, a saber-toothed cat, and also a brachiosaurus นะคะ มีแมมมอธมีเสือเขี้ยวดาบ แล้วก็มีน้องไดโนก็คือ brachiosaurus ใช่ไหมคะ คราวนี้เราต้องมาอ่านแล้วก็ circle ก็คือวงกลมนะคะ มาดูข้อที่ 1 ก่อน Number one, the Brachiosaurus was หรือ is on Earth 145 million years ago จำได้ไหม Was ก็เป็น verb to be ช่องที่ 2 is เป็น verb to be ช่องที่ 1 แต่น้องไดโนเสาร์เนี่ยอาศัยอยู่บนโลกมาแล้ว 145 ล้านปี เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรคะ was นะคะ ต้องเป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ โอเค เปรียบเทียบรูปด้วยนะคะ Number two, the Brachiosaurus about 35,000 kilograms แน่นอนต้องเป็นเรื่องของน้ำหนักนะคะ Brachiosaurus เป็นไดโนเสาร์ปัจจุบันเราไม่มี Brachiosaurus แล้วแสดงว่าต้องเป็นน้ำหนักที่ใช้ช่องที่ต้องใช้ช่อง 2 ก็คือ weight ตัวไหนคะ มี weights แล้วก็ weight ต้องเป็น weight นะคะ Number three ยังคงอยู่ที่ Brachiosaurus ค่ะ The Brachiosaurus leaves leaves แปลว่าใบไม้ แสดงว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิน นักเรียนศึกษาไปด้วยนะคะ จะเริ่มมีคำศัพท์ใหม่ๆมาแล้วนะ The Brachiosaurus ตัวบาคิโอซอรัสกินใบไม้แน่นอน แต่มันจะมี2กินคือ eats ที่แปลว่ากิน และ ate ที่แปลว่ากินเหมือนกัน ซึ่ง eats e a t s กิน เป็นกริยาช่องที่ 1 ate a t e เป็นกิน เป็นกริยาช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น ate กริยาช่องที่ 2 ค่ะ Number 4 Mammoth ใช้ are หรือว่าใช้ were คะ On Earth about 30,000 years ago มี ago เข้ามาแน่นอนต้องเป็นช่องที่ 2 แน่นอนนะคะ แมมมอธอาศัยอยู่บนโลกมาแล้ว 30,000 ปีที่ผ่านมาแล้วแน่นอนค่ะ ต้องใช้กริยาช่องที่ 2 กริยาช่องที่ 2 ก็ต้องเป็น were นะคะ เป็น was กับ were นั่นเองค่ะ แต่แมมมอธเติม s แสดงว่าแมมมอธหลายตัวก็เลยต้องใช้ were นะคะ เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ Number 5 Mammoths live in America. Mammoth live in America. อย่าลืมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ทั้งหมดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นต้องใช้กริยาช่องที่ 2 ทั้งหมดนะคะ แมมมอธอาศัยอยู่ในอเมริกาก็คือทวีปอเมริกา ซึ่งสมัยก่อนทวีปอเมริกาอาจจะเป็นยุคของ Ice Age ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ lived เติม ed นั่นเองค่ะ Number 6 Mammoth are หรือว่า were คะ about 3 meters long. แมมมอธความยาวของแมมมอธจะอยู่ที่ 3 เมตร ต้องใช้ were ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ Number 7 คราวนี้มาตัวต่อมา The saber-toothed cat เมื่อกี้สอนแล้วคำว่า eat กับ ate ใช้ตัวไหนเอ่ย ใช้ ate นะคะ เสือเขี้ยวดาบกินเนื้อค่ะ And the last one, number 8 ยังคงเป็นพี่เสือเขี้ยวดาบ The saber-toothed cat weighs about 200 kilograms. ข้อไหนคะที่เป็นช่องที่ 2 ต้องเติม ed แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีระยะเวลาระบุถึงอดีตต้องใช้กริยาช่องที่ 2 รวมถึงอาจจะไม่มีระยะเวลาระบุแต่เป็นเรื่องของสิ่งที่เขาอยู่ในอดีตแล้วไม่มีอยู่ในปัจจุบันไม่เกิดในปัจจุบันแล้วนั่นคือเป็นอดีตทั้งหมด ต้องใช้กริยาช่องที่ 2 เช่นกันค่ะ Okay guys, prepare your notebook. เอาละค่ะ นักเรียนมาถึงคิวของอะไรคะ การหลักการใช้ present simple tense และหลักการใช้ past simple tense ที่นักเรียนเรียนไปทั้งหมดก่อนหน้านั้นทั้งสองเรื่องราวที่ผ่านมาคือ was wage and live เนี่ย เป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ กริยาช่องที่ 2 เราจะเรียกว่า past simple tense แต่คราวนี้ในหนังสือเรียนของนักเรียนมีการใช้ present simple tense เข้ามาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆนะคะ present simple tense present แปลว่าปัจจุบัน ส่วน past แปลว่าอดีต ดังนั้นถ้าพูดถึง present simple tense คือจะต้องใช้กริยาช่องที่ 1 ถ้าพูดถึง past simple tense จะใช้กริยาช่องที่ 2 นะคะอาเตรียมสมุดนะคะ หลักการใช้ present simple tense ค่ะ present simple tense ใช้ในการบรรยายเหตุการณ์ ที่ประธานกระทำกริยาในช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นปัจจุบัน จะมีคำระบุระยะเวลาที่แสดงถึงปัจจุบันเอาไว้ เช่นคำว่า now ที่แปลว่าเดี๋ยวนี้ หรือ every ทุกๆอะไร เช่น every Monday ทุกๆวันจันทร์ every day ทุกๆวัน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเจอคำระบุเวลาที่แสดงถึงปัจจุบัน โครงสร้างของ present simple tense ก็คือ ประธานบวกกริยาช่องที่ 1 กริยาช่องที่ 1 นะคะ แล้วตามด้วยกรรมค่ะ จดให้ครบนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับ past simple tense เพราะว่า past simple tense เป็นประธานเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและใช้กริยาช่องที่ 2 นะคะจำให้แม่นต้องใช้ยันมัธยมเลยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูหลักการใช้ past simple tense นะคะ past simple tense คืออะไร past simple tense คือการใช้ในการบรรยายเหตุการณ์ที่ประธานกระทำกริยาในช่วงเวลาที่เป็นอดีต แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นอดีต ก็คือจะมีคำระบุระยะเวลาที่แสดงถึงอดีตไว้นะคะ เช่นคำว่า last ที่ผ่านมาแล้ว เช่น last year ปีที่ผ่านมาแล้ว last Monday จันทร์ที่ผ่านมาแล้ว หรืออาจจะมีคำว่า ago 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 ก็แปลว่าผ่านมาแล้วเหมือนกัน เช่น 2 days ago 2 วันที่ผ่านมาแล้ว 145 million years ago 145 ล้านปีที่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โครงสร้างของ past simple tense ก็คือ ประธานบวกกริยาช่องที่ 2 แล้วตามด้วยกรรมค่ะ เหมือนที่ครูแพรเคยสอน Dino lived in the Jurassic period อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น อ่ะคราวนี้สิ่งที่ต้องจำถ้าใช้คำว่า remember แน่นอนจะต้องออกสอบและจดลงไปใน write in your notebook นะคะ แล้วก็เขียนลงไปในประโยคในสมุดด้วยนะคะ ให้จำนะคะนักเรียน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ verb to be เราเรียนกันไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วจนมาถึงคลิปนี้นะคะ verb to be แปลว่าเป็น อยู่ คือ ใช่ไหมคะ แต่ verb to be ก็มีอยู่ 2 ช่อง จริงๆมี 3 ช่อง แต่ว่าประถมมาเลยแค่ 2 ช่องก่อนนะคะ มาดูช่องที่ 2 ก่อนคือ past simple tense นะคะ past simple tense ก็คือ was กับ were เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วน present simple tense ก็คือ is am are ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แล้วจำให้ขึ้นใจนะคะ Look at about homework. What is your homework for today? คำสั่งดูเลยนะคะ Circle the correct answer in workbook on page number 39 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Circle the correct answer in workbook on page number 49 นะคะนักเรียน การบ้านก็คือทำไมคะ ให้วงกลมคำตอบที่ถูกต้องลงในหนังสือแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 39 แล้วส่งมาให้ครูแพรตรวจสอบนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วงกลมนักเรียนจะเห็นเลยว่ามันจะมีเพียงแค่ 3 รูปภาพเท่านั้นก็จะมีรูปหมีแพนด้าตัวแรก a giant panda แล้วก็มี Pterosaurus เหมือนที่นักเรียนเห็นมีปีกไดโนเสาร์มีปีก แล้วก็ a dog สุนัขนะคะ ให้นักเรียนดูระบุวันเวลาระยะเวลาดีๆนะคะ แล้วก็วงกลมมาให้ถูกว่าจะเป็น present simple tense หรือว่า past simple tense นะคะ แล้วนำมาส่งครูแพรนะคะ เพื่อที่ตรวจสอบว่ามีความเข้าใจถึงกริยาช่องที่ 1 และกริยาช่องที่ 2 มากน้อยเพียงใดค่ะ Okay guys, how's about today? Today is quite difficult, I know, because grammar is <laughs> always difficult. พยายามนะคะ นักเรียน present simple tense และ past simple tense ใหม่ๆ ก็จะค่อนข้างยากหน่อย เพราะฉะนั้นหมั่นอ่านแล้วก็หมั่นทำแบบฝึกหัดนะคะ จะได้เกิดการจำนะคะ อย่าลืมนะคะทำการบ้านด้วยแล้วส่งให้ครูแพรตรวจสอบนะคะ And I will see you next class. Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint สวยๆ ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาด้วยค่ะ